สวัสดีครับ วันนี้นะครับปกป้องก็จะมารีวิวนะครับผมของที่อยู่ข้างหลังนะครับ มูลค่า 1,750,000 บาทนะครับ เป็นอะไรครับผมนี่ครับผม Trios 4นะครับก็ เราจะ เห็นอยู่แล้วว่า 3Shape เนี่ยออก Trios เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2019 นะฮะปีนี้ก็เพิ่ง 2021 นะครับก็ 2 ปีแล้วนะครับ ก็ได้เข้าไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง Trios 3นะกับ Trios 4นะครับถ้าดูนะครับก็ขนาดก็เหมือนกันเลยนะฮะทุกอย่างก็เหมือนกันเลยนะครับผมนะครับจากประสบการณ์ในการทำวิจัยนะฮะก็มีข้อมูลมาบางอย่าง วันนี้เลยจะมานำเสนอในเชิงลึกให้ฟังนะครับเผื่อในการตัดสินใจนะฮะว่าซื้อยังไงทีนี้ง่ายๆ หลายคนงงว่าTrios 3 กับ 4 เนี่ยมันมีฟีเจอร์มีอะไรแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ลองดูนิดหนึ่งนะครับก็ตัวเวลาเราจะซื้อเนี่ยเราก็เลือกก่อนว่าเราจะซื้อ 3 หรือ 4 นะครับ ถ้า 4 เนี่ยตัวใหม่เนี่ยเขาก็จะใส่กิมมิคก็คือมีสีดำ ดูมีความ ทันสมัยมากขึ้นนะครับผมส่วน Trios 3 ก็จะเป็นสีเทาหน้าตาแบบนี้นะครับผมทีนี้ เวลาเราซื้อเราก็เลือกอีกอย่างว่าเราจะซื้อแบบ มาเป็นเซตเลยนะฮะเขาก็จะเรียกว่า move นะครับผมก็จะมีหน้าจอมี CPU มีอะไรมาครบนะหรือบางคนจะชอบเป็นแบบมี PC ของตัวเอง มีโน้ตบุ๊กของตัวเองนะก็ซื้อเป็นแบบมี portable แบบนี้มาใส่ให้นะครับ ก็สามารถเลือกได้อีกนะครับว่าจะมีสายนะครับหรือไร้สายนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะมีสายก็ถูกกว่านะครับ ดังนั้นพูดง่ายเลือกก่อนว่าจะเอา 3 หรือ 4 นะฮะแล้วก็ station จะเอาเป็น move หรือเอาเป็นแบบ PC ของเรา แล้วก็มีสายกับไม่มีสายนะฮะก็สนนราคาก็ตัวง่ายๆเลยท็อปสุดเลยนะครับเป็น Trios 4 รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ Move นะครับก็1,750,000 บาทนะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นถูกสุดนะครับก็เป็น Trios 3 มีสายแบบนี้แบบที่ผมใช้อยู่ประจำนะฮะก็อยู่ที่1,200,000 บาทนะครับก็ราคานี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับบริษัทAccord Henry Schein นะฮะก็ผู้แทนจำหน่ายเป็นทางการของตัว 3Shape นะครับที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ Trios นะครับซึ่งเวลามาก็จะมาพร้อมกับ ตัวเครื่องนะฮะ subscription นะครับก็คือตัว license fee รายปีให้นะครับแล้วก็จะมีservice มี maintenance ที่ตามมานะครับซึ่งสามารถติดต่อกับเซลล์และผู้แทนได้เลยนะครับทีนี้มันต่างกันยังไงระหว่าง 3 กับ 4 นะครับผม จริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงฟีเจอร์นะครับ speed นะครับทั้งทุกอย่างนะความ accuracy นะครับจากงานวิจัยหรือที่ทำมาหรือรีวิวมา ไม่ต่างนะครับผมพอมันไม่ต่างปุ๊บเนี่ยเราจะเพิ่มตังค์เพื่ออะไรนะครับก็วันนี้เดี๋ยวลองแกะให้ฟังนะครับเคยไหมฮะเวลาเราใช้ Trios 3 เราก็จะแบบว่าเฮ้ยเวลาใช้ปุ๊บต้อง warm เครื่องก่อนนะฮะเครื่องต้องร้อนเพราะไม่งั้นมันจะมีหมอกเกิดขึ้นมี fog เกิดขึ้นที่ตัวหน้าจอกระจกนะครับแต่ Trios 4 นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะตัวทิปก็ต่างกันแล้วนะฮะต่างกันไงครับถ้าเป็นทิปของตัว Trios 3 นะครับผม นะก็จะเป็นพลาสติกธรรมดากะโหลกกะลานะแล้วก็เปลี่ยนกระจกเองได้นะครับซึ่ง autoclave ได้นะครับแต่ Trios 4 นะครับนะขนาด Windows ใกล้เคียงกันนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มมาคือเห็นไหมฮะด้านหลังจะเริ่มมีชิปมากขึ้นนะครับตัวเซนเซอร์หรือตัวชิปตัวนี้นะฮะทำหน้าที่อะไรนะครับพูดง่ายคือมันเป็นตัวแหล่งความร้อนนะครับมันจะทำให้ตัว ทิปตัวนี้นะครับมีอุ่นเกิดขึ้นซึ่งสามารถพอเราเสียบปุ๊บนะครับล็อกนะครับความร้อนจะทำให้หมอกตัวนี้ ตัวฝ้าหายไปนะครับพอฝ้าหายไปปุ๊บเราสามารถสแกนทันทีได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งรอให้เสียเวลานะครับแต่ผมก็ลองแกะดูนะครับสรุปกระจกนะแกะไม่ได้นะครับแปลว่าพูดง่ายตัวนี้ถ้ากระจกเสียหรือมีปัญหาก็เปลี่ยนทั้งชิ้นเลยนะครับแต่ว่าในเซตเนี่ยเขาก็ให้มา3อันนะครับแล้วก็มีตัว protective นะครับกันเวลาเราไม่ได้ใช้งานนะครับก็ เอามาใส่เอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันหล่นแตกนะครับผมนะส่วน เราเห็นแล้วว่าตัวทิปมันเปลี่ยนไปนะครับลองมาดูด้านในนะครับผมด้านในเนี่ยก็ จะดูแล้วใกล้เคียงกันนะครับตัวกล้องใกล้เคียงกันยังใช้เทคโนโลยีตัวเดียวกันอยู่ก็คือ confocal นะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปเปิดอ่านใน article ของผมได้นะครับเดี๋ยวจะโพสต์เอาไว้ในคลิปให้ดูนะครับทีนี้ สิ่งที่แตกต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือนะครับถ้าเราซื้อเป็นแบบขออนุญาตผมหาทิปไม่เจอโอเคถ้าเราซื้อเป็นแบบตัวเต็มนะครับ ตัวทิปตัวนี้นะครับจะมีเป็นทิปสำหรับมี เป็นตัว caries detection มาให้ด้วยนะครับซึ่งตัว fluorescent เนี่ยแสงมันจะออกมาแล้วทำให้เราสามารถดูได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่หลายๆแบรนด์นะครับเริ่มออกมาก็คือพูดง่ายนอกจากสแกนแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องทำ bitewing ให้เสียเวลาแล้วก็ใช้ตัวเครื่อง oral scan เนี่ยในการหา ฟันผุนั่นเองนะครับผมอ่ะแบตนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับแค่เสียบออกมานะครับซึ่งก็เหมือนกับสายแบตทั่วไปนะครับล็อกง่ายๆนะครับแล้วก็เป็น wireless ต่อยังไงนะครับก็พูดง่ายๆนะครับต้องมีตัวนี้นะครับที่เราเรียกว่าเป็นตัวบลูทูธขอโทษอันนี้เป็นสัญญาณ wireless Wi-Fi นะฮะใช้สัญญาณ Wi-Fi ก็คือเสียบ USB port เข้าไป ซึ่ง ถ้า บ้านไหนนะครับไม่มีUSB 2 นะครับเป็น USB 3 หรือ USB C เนี่ยก็เริ่มมีความลำบากแล้วเพราะว่าพอร์ตตัว Wi-Fi ที่เขามากับเครื่องเนี่ยต้องเป็น USB 2 นะครับ ถามว่าจะไป adapt ไงก็ลองไปคิดดูนะฮะซึ่งพูดง่ายก็คือถ้าใครจะ run บน Mac หรือคอมพิวเตอร์ที่มีแต่ USB-C มาให้ก็อาจจะต้องซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับแต่อันนี้เป็นของ TP-Link ที่มันมาจากในเซ็ตแถมมาให้จากตัว โคเปนเฮเกนเดนมาร์กอยู่แล้วนะครับทีนี้แบบนะครับก็จะมีขออนุญาตจึ๊บนะครับมีที่ชาร์จมาให้นะครับก็เหมือนกับกล้องมือถือเลยนะครับในเซ็ตนะครับมีก้อนทั้งหมด3ก้อนนะครับ1ก้อนนะครับใช้ได้45นาทีนะครับก็หลายคนก็ถามว่าโอ้45นาทีทำไมมันสั้นจังบอกว่าปกติเนี่ยพอเครื่องมันไม่ได้ใช้เนี่ยเดี๋ยวมันจะดับอัตโนมัติดังนั้นเนี่ยถ้า45นาทีแปลว่าตลอดการสแกนคุณจะสแกนไลฟ์45นาทีฮะคุณก็ได้แบบประมาณ 10-20 เคสละซึ่งมันก็ค่อนข้างเพียงพอต่อการใช้งาน1ก้อน แต่ว่าถ่าน1ก้อนเนี่ย fully charge เนี่ยอยู่ประมาณสัก2ถึง3ชั่วโมงนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของถ่านด้วยนะครับก็พูดง่ายเขาก็เลยแถมมาให้ทั้งหมด3ก้อนก็คือเปลี่ยนวนไปนะครับอย่างน้อยในวันนั้นน่ะสบายๆนะครับ ทิปที่มันมาแบบนี้นะครับก็ยังสามารถเอาไป autoclave ได้นะครับก็คือ เป็น fully ได้เลยนะครับผมใช้เป็น steam ได้เลยนะครับก็ไม่ต้องแช่น้ำยานะครับก็ซึ่งช่วงโควิดตอนนี้หลายคนก็กังวลเรื่องความสะอาดนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับหลักการก็แค่ง่ายก็ใส่แล้วก็กดล็อกเสร็จแล้วก็กดเปิดเครื่องก็เปิดได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็คือถ้าเราอัปเดตนะครับเป็นเวอร์ชัน 20.1.0 นะครับผม ตัวหน้าจอก็จะขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยเราใช้ Trios 4แล้วนะดูแพงขึ้นมาทันทีนะครับหน้าจอเดิมนะครับนะก็ไซส์ก็หน้าตาใกล้เคียงกันเลยกับในจอนะครับทีนี้ง่ายๆทุกอย่างเหมือนเดิมฟีเจอร์เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราก็กด new case เดี๋ยวเราจะเริ่มสแกนก่อนนะครับผมก็ส่งมาที่แลบตัวเองนะครับแล้วก็กด scan only ฟังก์ชันทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะฮะใครถนัดชอบใช้ patient monitoring นะครับ Smile Design Treatment Simulation ยังมาเหมือนกันหมดนะครับผม วิธีการสแกนก็ยังเหมือนเดิมนะครับตัวนี้มันก็จะบอกว่าให้เราลองเช็คซิว่า power ได้แล้วหรือยังนะครับถ้า power ได้ปุ๊บนะครับข้างบนเนี่ยนะครับตัวตูดก็เป็นสีฟ้า แล้วก็จะเริ่มมีการต่อ connection ครับตอนนี้นะครับก็Trios 4นะครับก็ connect เรียบร้อยแล้วเราจะมาสาธิตวิธีการสแกนนะก็เหมือนเดิม workflow นะครับสแกนอันล่างก่อนนะครับผมก็กดแล้วผมก็สแกนไปนะซึ่งความรู้สึกความเร็วความอะไรเนี่ยถ้าคอมลื่นๆนะครับก็รู้สึกว่าไม่ต่างกันนะครับผม accuracy ถ้าตามงานวิจัยก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่บอกใบ้นะครับลองไปอ่านดูได้นะครับว่าตัวไหนดีที่สุดนะครับผม นะผมก็ใช้เวลาอันนี้เป็นสแกนโมเดลนะครับก็ประมาณ1นาทีนะครับผมนะก็เรียบร้อยสวยงามครบทุกอย่าง นะครับ ฟีเจอร์พอ มันเป็นไร้สายเนี่ยความสบายของมันก็คือแน่นอนเบาง่ายนะครับก็ถ้าดูตัวข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีโมดูลของตัวลูก เครื่องสแกนนะครับ Trios นะฮะหมุนให้เราดูนะตามที่เราหมุนมือนะครับก็เหมือนกับมี gyrometer อยู่ในเครื่องนะเวลาเราจะอยากจะไม่อยากแตะหน้าจอก็กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับผมนะปุ่มตัวนี้ค้างไว้นะฮะถ้าเป็น inspection mode นะครับเลือกขึ้นไปปุ๊บนะฮะเราก็สามารถหมุนจอนะครับโดยที่เราไม่ต้องแตะเครื่องมือนะพอ exit กดอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าผมอยากจะสแกนฟันบนผมก็กดค้างไว้แล้วผมกด next นะครับง่ายๆนะครับผม อ่ะมาทีนี้หลายคนแบบอ้าวแล้วอยากจะทำฟันบนทำไงนะครับก็หลายคนก็อาจจะถนัดนะครับในการเปลี่ยนหัวนะครับเปลี่ยนกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับฟลิปอีกด้านหนึ่งนะครับจะได้ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะพลิกข้อมือนะครับข้อมือจะได้ไม่เมื่อยนะครับผมก็ทำการสแกนก็สังเกตว่าสีนะครับมันก็ยังสามารถ capture ได้เหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้ ด้วยความที่ ตัวอันนี้เป็นโมเดลนะครับมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะดูแล้วไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่นะครับก็ลองจินตนาการดูนะครับผมว่าสีเป็นไงแต่ว่าโดยทั่วไปถ้าพูดถึง 3Shape แล้วเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าสีเขาค่อนข้างสวยนะครับถือว่าสวยสมจริงเลยนะครับผม อันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณ1นาทีในการ สแกน ชุบโอเคเรียบร้อย นะครับผม อ่ะนะครับเสร็จแล้วผมก็กด bite นะครับ อันนี้ตัวนี้อาจจะ คอมเมนต์เขานิดนึงคือเวลา bite เนี่ยนะครับผมนะฮะ เราสมมุติเรา bite ปุ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วเราอยากจะกด bite 2นะครับผม นะฮะไม่สามารถใช้ตัว hand free hand ตรงนี้ได้นะฮะต้องมานั่งกดเองตรงนี้อยู่ดีนะครับเขาน่าจะทำมาให้นะครับอ่ะ bite 2ก็ มาเรียบร้อย นะก็จับได้รวดเร็วนะครับชัดเจนแม่นยำมากยังไง นะครับผม เดี๋ยวนะครับอ่ะอันนี้ bite ผมได้เรียบร้อยนะครับผมจึ๊บโอเค ทีนี้เราก็จะไปทำการ motion นะครับผม อ่ะตัว motion นะครับก็คือเครื่องก็จะ simulate นะครับการสบฟันให้เราผมขออนุญาตเอาเป็นสีขาวดำนะครับเราจะได้เห็นชัดๆที่หน้าจอ นะครับผมก็ให้คนไข้นะครับแล้วก็อ้านะครับกับนะเยื้องซ้ายเยื้องขวานะครับตามที่คนไข้เขาเป็นเลยนะอันนี้ค่อนข้าง dynamic มากนะครับก็คือถ้าวางตัวกล้องได้ดีนะฮะคนไข้เคลื่อนได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนี่ยหน้าจอมันจะเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้าง capture ได้ดีเลยนะแม้ว่าเป็น wireless ก็ตามนะครับ latency ก็ไม่ lag เลยใช้ได้นะครับผมนะผมก็สามารถได้ไฟล์ที่ต้องการมาเรียบร้อย ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เจอนะครับและเห็นก็คือนี่ครับส่วนที่มันมากับเครื่องหลายคนไม่ค่อยได้ใช้ก็คือตัว color calibrate นะครับผมนะก็จะมี2เวอร์ชันนะครับซึ่งผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย2เวอร์ชันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับถ้าดูเนี่ยนะครับของตัวขออนุญาตนะ ถ้าเป็นตัวของ Trios อันนี้เป็น Trios 3นะครับส่วนนี้เป็น Trios 4นะครับผมเห็นไหมฮะตัว grid นะครับแตกต่างกันนะฮะ3จะเล็กกว่านะฮะ4จะใหญ่กว่านะฮะซึ่งเอามายืมใช้กันไม่ได้นะครับอันนี้เป็นโหมดสีนะฮะพอโหมดขาวดำนะครับก็ตัว3เนี่ยออกจะเทากว่าหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ตัว4จะออกเป็นสีซีเปียนิดหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับถ้าดูกันดีๆนะครับมันจะมี expiration date นะครับแปลว่าตัวนี้มีหมดอายุนะครับเหมือนนมกล่องนะครับพอหมดอายุปุ๊บใช้ calibrate ไม่ได้นะครับดังนั้นสีก็จะไม่มีความเที่ยงตรงนะครับอย่างอันนี้ของผมนะครับเองก็หมดอายุประมาณ2016 แล้วนะผมใช้ 3Shape มา3 ปีกว่าแล้วนะครับส่วนอันนี้นะครับก็คือหมดปี 2021 นะครับก็ ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมเดือน2นะครับผมก็เครื่องนี้นะครับจริงๆ ซื้อ Accord มีมานานแล้วแต่เพียงแต่ว่าวนไปหลายประเทศนะครับมันก็เลยอาจจะดูแบบว่า ไปมาสู่กันหลายที่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะครับถ้าใครอยากสนใจอยากจับอยากลองนะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับกับทีม service ของ Accord นะครับวันนี้นะครับก็ปกป้องคงรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์อะไรละในการตัดสินใจซื้อนะครับแล้วก็ใครมีข้อความอะไรสงสัยนะครับก็ message inbox มาถามได้เจอกันในคลิปต่อไปครับ